Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เสียหมามั้ยงานนี้ เพื่อไทยรุมยำสิระ รถไฟฟ้า 20 บาท ผ่านการระดมสมอง คิดอย่างรอบคอบ ทำได้จริง เพื่อไทยดาหน้าโต้สิระ ยันรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทำได้จริง ผ่านการระดมสมอง คิดอย่างรอบคอบ ตอกกลับพลังประชารัฐไม่เคยทำตามที่หาเสียงไว้ ที่รัฐสภา นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สส.กรุงเทพ โฆษกพรรคเพื่อไทย นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม สส.เชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย และนายวันนิวัฒน์ สมบูรณ์ สส.ขอนแก่น พรรคเพื่อไทย ร่วมกันแถลงถึงกรณี นายสิระ เจนจาคะ อดีตสส.พรรคพลังประชารัฐ ยื่นกกต.สอบการหาเสียงเรื่องรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ของนายสุรชาติเทียนทอง ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมเขต 9 กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย เป็นการหาเสียงด้วยนโยบายที่ทำไม่ได้จริงว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่คิดอย่างรอบคอบสำหรับประชาชน สืบเนื่องมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย เราได้แถลงนโยบายเรื่องลดรายจ่ายให้กับประชาชน ทั้งเรื่องการเดินทางที่คิดค่าเดินทางแค่ 20 บาทตลอดสาย ทั้งนี้ตนไม่แปลกใจที่นายสิระจะบอกว่าเป็นนโยบายที่ทำไม่ได้ เพราะพรรคการเมืองที่นายสิระสังกัดอยู่ไม่สามารถดำเนินนโยบายที่กล่าวไว้กับพี่น้องประชาชนให้เป็นจริงได้นายสิระจึงเข้าใจว่าพรรคการเมืองอื่นทำไม่ได้เหมือนกัน นางสาวธีรรัตน์กล่าวต่อว่าสิ่งที่นายสิระเข้าใจว่าทำไม่ได้ จริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการประกาศนโยบายออกไป และมั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเราทำได้ทุกอย่าง นี่คือวิสัยทัศน์และการทำงานอย่างหนักของพรรคเพื่อไทย สิ่งที่เราประกาศออกไปเราคิดจากการรวบรวมมันสมองร่วมกันระหว่างกระทรวงการคลัง กระทรวงคมนาคม และ TDRI ที่บอกว่าเงินที่เราจะได้รับนั้นมาจากการลงทุนทั้งทางภาครัฐและเอกชน และหากเราสามารถลดราคาให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการขนส่งสาธารณะได้จำนวนที่มากพอ นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายต่อหัวที่ลดลง เป็นการคิดที่ไม่ยาก แต่นายสิระคิดไม่ออกว่าจะเป็นจริงได้อย่างไร ตนจึงต้องมาบอกว่าไม่ว่านโยบายใดๆที่บอกว่ายาก เราก็ทำสำเร็จมาแล้ว เช่น โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคเป็นต้น เพราะเราหาเงินเป็น และรู้ว่าเงินที่จะถูกใช้จ่ายไปนั้น จะหารายได้กลับเข้ามาได้อย่างไร นั่นคือการทำงานที่แตกต่างกัน ระหว่างความคิดที่คิดว่าทำได้ กับความคิดที่คิดว่าทำไม่ได้ สิ่งที่นายสุรชาติพูดจึงไม่เกินจริงเพราะเรื่องนี้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเมื่อการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาซึ่งทำให้ประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามามีผู้แทนมากที่สุด สิ่งที่นายสุรชาติพูดผ่านมติของพรรคเพื่อไทยแล้วว่าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเราจะผลักดันเรื่องนี้แน่นอนว่านายสุรชาติเข้ามาก็จะเป็นสสฝ่ายค้านคนหนึ่งแต่สสฝ่ายค้านคนนี้จะทำงานกระตุ้นรัฐบาลให้รู้หน้าที่ของตัวเองและเป็นผู้ที่สะท้อนเสียงของประชาชนว่าพวกเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรอยากเรียนไปถึงนายสิระให้เข้าใจบทบาทสสอย่าใช้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนมาขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นทำงานและสิ่งที่ท่านทำไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆกับประชาชนดิฉันอยากเห็นการเมืองที่สร้างสรรค์อยากเห็นการเมืองที่ทุกคนทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาสนใจการเมืองในอนาคต นางสาวธีรรัตน์กล่าว ด้านนายจุลพันธ์กล่าวว่าการที่นายสิระอ้างว่าเลือกสสกรุงเทพมหานครเขต 9 ก็เป็นเพียงแค่สสคนหนึ่งเข้าไปแล้วจะบริหารจัดการอย่างไรในเรื่องรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนี่เป็นความไม่เข้าใจในบทบาทหน้าที่และกลไกของการเลือกตั้งและระบอบประชาธิปไตยหน้าที่สสคือการกระตุ้นทั้งการตั้งกระทู้ถามหรือหารืออภิปรายในสภาเพื่อชี้ช่องทางให้รัฐบาลกระจ่างว่าเรื่องการทำราคาค่าครองชีพให้ต่ำเป็นหน้าที่ของรัฐและสามารถทำได้ไม่ยากนอกจากนี้นายสิระรู้ได้อย่างไรว่าหลังเลือกตั้งแล้วพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้เป็นรัฐบาลวันนี้เสียงสองฝั่งก็ปริ่มน้ำและเราก็รู้กันอยู่ว่ามีกระบวนการมีการเคลื่อนไหวของสมาชิกภายในพรรคของท่านท่านกลับไปดูบ้านของท่านเถอะถ้าเลือกนายสุรชาติให้ชนะถล่มทลายจะเป็นสัญญาณไปยังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าเวลาของท่านหมดแล้วดีไม่ดีพลเอกประยุทธ์อาจจะลาออกก็ได้ถ้าลาออกสภาก็คัดสรรกันใหม่วันนั้นพรรคเพื่อไทยอาจจะมาเป็นรัฐบาลก็ได้และสิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์ไม่สามารถทำได้ถ้าพวกผมเข้าไปจะทำให้ดูว่าไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องที่เราศึกษาวิเคราะห์มาดีแล้วและเป็นนโยบายของพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งอยู่แล้วนี่คือกลไกการเลือกตั้งของสภาและระบอบประชาธิปไตยท่านไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเห็นเขาลางแล้วว่ารัฐบาลชุดนี้ไปไม่รอดเวลาของท่านหมดแล้วนายจุลพันธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ